สวัสดีค่ะ FC ที่รัก ของนางฟ้าทุกคน แล้วก็ FC คุณป้าแปลงผัก ทุกคนนะคะ วันนี้ นางฟ้าก็จะมาพูดถึงเรื่องการบวช จริงๆแล้วเนี่ย การบวชพระเป็นสิ่งที่ดี นะคะ FC คือ ถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่ดี เราสามารถไปบวชเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ เราไปบวช เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่บางครั้งเราก็รู้สึกทุกข์ รู้สึก ไม่สงบ เราก็อยากจะบวช บวชไปไปนั่งสมาธิ ไปเดินจงกรม ไปวิปัสสนา ใช่ไหมคะ ไปวิปัสสมา ไปนั่งสมาธิ ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น ก็มีความสุขนะคะ FC นะคะ อย่างคนที่พยายามจะว่าเรื่องบวช เรื่องร้องเรียนต่างๆ ดิฉันคิดว่า คุณก็ทำบุญทำทานบ้างเถอะค่ะ นะ จริงๆนะคะ คุณก็ลองไปบวชดูนะคะ ไปบวชดู ไปทำจิตใจให้มันบริสุทธิ์ ไปทำจิตใจให้มันดี ให้มันมีความสุข จริงๆนะคะ เวลาคนเราเนี่ยได้บวช เหมือนว่าเรามีลูกชายคนหนึ่ง ถ้าลูกชายเราได้ห่มเหลือง ได้บวชให้พ่อให้แม่ เรายังมีความสุขเลย ถึงเราจะอายุมากเนี่ย เราเคยสัญญาไว้ว่าเราอยากจะบวชเหมือนพระ9รูปนะคะ ที่เคยปรามาสกับตัวเองว่า ถ้าสมมุตินะ เสร็จพิธีเสร็จอะไรบางอย่าง ก็จะทำการบวชนะคะ ในสิ่งที่เราเคยบนบาน ศาลกล่าวไว้ นะคะ แต่จริงๆแล้ว พระทุกรูปที่ตั้งใจบวช ด้วยใจของทุกองค์ ทุกรูปนะคะ ทุกรูปที่บวชนะคะ ท่านก็ อยากจะบวชนะคะ เพราะว่าท่านก็เคยพูดเอาไว้นะคะ ว่าอยากจะบวชพระ บวชเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง นะคะ แล้วก็สิ่งที่ตัวเองเคย พูดเอาไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นสิ่งดีนะคะ อย่างบางคนเนี่ย นะคะ ที่ไม่ชอบการบวชก็พยายามที่จะมาต่อว่าต่อขาน นะคะ ไม่ต้องต่อว่าต่อขานหรอก จะบอกให้นะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ถ้าเขาทำไม่ดี เขาก็ได้ชั่วไปนะคะ สิ่งดีๆก็จะไม่มาปกป้องคุ้มครองเขาสำหรับคนที่ทำไม่ดีนะคะ สมมุติว่าเขาได้บวชแล้ว เราต้องอนุโมทนาให้เขาเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะ อนุโมทนาดีกว่านะคะ จริงๆนะคะ อย่าไปว่าเขาเลยนะคะ อย่าไปว่าเขาเลย เราบวชแล้วเนี่ย นะ คนทุกคนเนี่ยบวชนะคะ ก็ให้กำลังใจ นะคะ อย่าไปบิดเบียนในการที่เขาจะบวชนะคะ จะพูดเรื่องอื่นไม่เป็นไร แต่พูดเรื่องนี้บาปมากนะคะ เดี๋ยวตกนรกหมกไหม้ไปเลยนะคะสำหรับคนที่พยายามที่จะมาพูดถึงเรื่องการบวชว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้งี้งี้งั้นงั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นสิ่งไม่ดี นะคะ ก็ลองเอาไปคิดดูนะคะว่าในการที่ พวกคุณที่ไม่ชอบในการบวชน่ะ คุณก็ไม่ต้องบวชค่ะ นะคะ ไม่ต้องบวช นะคะ ก็ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไปนะคะ ในส่วนของตัวเองนะคะ อย่างพระ9รูปที่มาบวชก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ FC เนาะถ้าเรามีโอกาสได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกๆเราก็มีความสุขนะคะ FC เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราเห็นลูกๆเราบวชเนี่ยเรามีความสุขนะคะ อย่างเช่นพระที่ ไปบวชที่วัดมะเดื่อ นะคะ FC เราก็เห็นแล้วเราก็สาธุอนุโมทนาด้วยสำหรับคนที่พยายามคิดว่าบวชพระแล้วก็มาต่อว่าเขาอย่างนั้นนะหยุดนะคะหยุดการกระทำแบบนี้เถอะนะคะ เดี๋ยวดิฉันก็จะเป็นชีแล้วนะคะนะเป็นชีแล้วนะคะ อีกไม่นานหรอกนะคะ อยากจะบวชเหมือนกันแหละนะคะ แต่ต้องหาโอกาสก่อนนะคะ เราบวชแล้วเราสบายใจนะคะ ไม่จำเป็นต้องบวชพระอย่างเดียว บวชเป็นชีพราหมณ์ก็ได้นะคะ ถ้าดิฉันมีโอกาสดิฉันก็จะไปบวชเป็นชีพราหมณ์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าชีวิตเนี้ยเราก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วนะคะ เราทำในสิ่งที่ดี สักวันหนึ่งเราก็ต้องมีโอกาสได้บวชนะคะ เพื่อ ความสุขที่เราอยากบวชแค่นั้นเองนะคะ สิ่งที่เราก็ วาดหวังเอาไว้เราก็อยากบวช นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็อยากจะบวชเป็นพระ นะคะ อยากจะบวชเป็นพระ อย่างเช่น พ่อแม่อยากให้บวช หรือว่าไปสัญญาไว้ว่าเราอยากจะบวชว่าไปสัญญาว่า หรือว่าไปแก้บนว่าเราจะบวช อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีงามมากๆเลยนะคะ FC นะคะ ก็นะคะ สาธุอนุโมทนากับพระ9ท่าน9รูปด้วยนะคะ ก็อยากให้คนที่ออกมาว่าพยายามที่จะร้องเรียนนะคะ อย่ากระทำแบบนี้เลย มันบาปนะคะ